เจ้าครับสบายดีเด้อสบายดีสวัสดี สุขพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็มาเล่นตลาดเมืองคงเนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาดเมืองคงเนาะ นี่ก็สิเป็นร้านโทรศัพท์เนาะพี่น้อง ร้านขายโทรศัพท์ อยู่ ประเทศลาวเราเนาะ ตลาดเมืองคงเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นโซนในเนาะพี่น้อง เป็นโซนในเนาะ นี่ก็สิเป็นโซนในเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง โซนขายเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้านักเรียนก็มีเนาะพี่น้องนี่ เสื้อผ้านักเรียนศิลป์เนาะ เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นร้านขายขนมเนาะพี่น้องก็มีหลากหลายเนาะ มีหลายอย่างขนมก็ได้เนาะ เป็นร้านขายขนมขาย นี่ก็วัยรุ่นเพิ่นสิซื้ออันนี้เนาะพี่น้อง ซื้อส่งเนาะ โอ้เสียซะอย่างไงว่าบ่มีเงิน จักพันนะ เจ็ดสิบพัน
จะขายอันหนึ่งแสน
เจ็ดสิบพันเนาะพี่น้องเจ็ดสิบพันก็สิเป็น
แสน แสนแสนสิบ
เป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยปลายห้าสามร้อยเนาะพี่น้อง ตัวละเจ็ดสิบพันกีบเนาะ
ไอ้เหี้ยครับ
นี่ก็สิเป็นโซนนอกเนาะ โซนนี้ก็สิขายเสื้อผ้าคือกันเนาะพี่น้อง โซนนี้ก็สิมีเสื้อผ้าแล้วก็ที่นอน อันนี้สาดเนาะพี่น้อง เป็นสาดเนาะ ขายเกิบแนะนำเนาะพี่น้องโซนนี้ มีเกิบนำเนาะ เกิบคันจอง นี่เนาะคันจอง อืม
ฮอดยามหนาว ถ่ายผู้สาวงาม
เอาไหม เอาเก่า นี่พี่น้องวาสุดาก็ออกมานอกเลยเนาะก็สิทำการเมื่อเนาะพี่น้อง ก็สิย่างไปหารถเนาะพี่น้องก็สิเมื่อเนาะ ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วเนาะก็ของก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเนาะพี่น้อง มาซื้อ เครื่องเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกตลาดก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศข้างหลัง ตลาดเนาะพี่น้องก็สิติดธงนาเด้อพี่น้องนี่ ทางนี้สิเป็นธงนาเนาะฝั่งนี้เนาะจะเป็นธงนา อันนี้ก็สิเป็นภูเนาะพี่น้องติด ติดภูเลยพี่น้องตลาดเมืองคงเนาะ ใกล้ๆกันกับภูเองเนาะ อันนี้ก็สิเป็นด้านหลังตลาดเนาะพี่น้อง กาบ่าวสุดาขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ บ่าวสุดาแหน่เนาะ ก็โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย